นี่เท่าไหร่ปีนี้27ลบ18โอ้ไม่น่าตั้งชื่ออะไรแบบนั้นเลยแล้วผมรู้สึกผมโกรธมากแบบอยู่ดีฝนตกไหมสวัสดีครับผมโอบ โอบนิธิวิวัฒนวรานะครับผมวันนี้โอบจะมาพูดถึงประสบการณ์ครั้งแรกกับ Mint Magazine นะครับมาดูกันว่าจะเป็นเรื่องอะไรครับ
สัตว์เลี้ยงตัวแรก
สัตว์เลี้ยงตัวแรกคือต้องบอกก่อนว่าโอบเคยเลี้ยงสัตว์มาเยอะมากแต่ตัวแรกเนี่ยน่าจะเป็นปลาทองอะไรเงี้ยครับผมเพราะว่าเหมือนคุณพ่อชอบเลี้ยงอยู่แล้วแล้วที่บ้านอ่ะหมายถึงว่าคุณพ่อจะชอบแบบพาไปซื้อปลาตามแบบตลาดต่างๆอะไรเงี้ยปลาทองเอามาอยู่ในตู้แล้วก็แบบจะชอบล้างทำความสะอาดออกซิเจนอะไรเงี้ยทุกๆอาทิตย์อะไรเงี้ยครับผมน่าจะเป็นปลาทอง
ชื่ออีเมลแรก
ชื่ออีเมลแรกจำได้ว่า1994น่าจะเป็น devil_1994 มั้งถ้าจำไม่ผิดนะโอ้ไม่น่าตั้งชื่ออะไรแบบนั้นเลย <laughs>
ประสบการณ์ทัวร์ลงครั้งแรก
ทัวร์ลงครั้งแรกอะครับเมื่อประมาณ 3-4-5 ปีที่แล้วครับจำไม่ได้ว่าแบบว่าเด่นๆเรื่องอะไรแต่ว่าประมาณ 4-5 ปีที่แล้ว
ของหายครั้งแรก
โอ้โหของหายครั้งแรกเนี่ยพูดเลยว่าผมมันเป็นคนที่ไม่เคยทำของหายเลยด้วยซ้ำแต่ว่าไปไปมาๆเนี่ยเหตุการณ์มันเป็นเหตุการณ์หนึ่งที่โทรศัพท์ผมเครื่องแรกในชีวิตหายไปเลยอ่ะหายไปแล้วทีเนี้ยเหมือนกับว่าไม่รู้สาเหตุด้วยเหมือนเพื่อนตอนนั้นเอาของไปแบบเอามือถือไปส่งบลูทูธเพื่อไปส่งเพลงอะไรเงี้ยแล้วทีนี้ก็แบบไม่ได้กลับคืนมาแล้วทีนี้ผมแบบว่าสืบไปสืบมาก็คือเหมือนเพื่อนคนนั้นอ่ะเขาแบบว่าขโมยไปให้รุ่นพี่ซึ่งรุ่นพี่เขาหนีออกจากบ้านมาเป็นแบบเป็นเดือนแล้วแล้วเขาไม่มีเงินใช้แล้วผมรู้สึกผมโกรธมากแบบนั่นเป็นโทรศัพท์เครื่องแรกที่แม่ให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่
สอบตกครั้งแรก
สอบตกครั้งแรกน่าจะเป็นม.1 ครับตกวิชาภาษาอังกฤษและทีนี้คือเหมือนกับว่าจะต้องไปแบบญี่ปุ่นระยะเวลานี้แล้วด้วยแล้วทีนี้ก็คือเหมือนกับว่าก็ต้องรีบไปขอครูขอซ่อมก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ผลงานชิ้นแรก
ผลงานชิ้นแรกโอ้โหย้อนไปเมื่อประมาณนี่เท่าไหร่ปีนี้27ลบ18 9 ปีที่แล้วก็คือชื่อว่า MV สุดท้ายก็ต้องยอมครับผมไปหา search ดูตอนนั้นโอ้ยังแบบหัวกินเกรียนแบบ skinhead อยู่เลยหน้าแบบวัยละอ่อนมาก
แต่ถึงฉันพูดว่าไม่ยอม ก็ไม่
ไปโรงเรียนวันแรกจำได้ไหมครับ
ไปโรงเรียนวันแรกจำได้ว่าไม่เข้าโรงเรียนเลยแบบนั่งร้องไห้อยู่หน้าม้าหินโรงเรียนแบบว่าไม่เอาไม่ไปไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมไม่ไปแต่ว่าแบบเหมือนกับว่าปกติตอนเด็กๆจะตั้งแต่แบบจนถึงอนุบาลจะอยู่บ้านมาตลอดอะไรเงี้ยแล้วเวลามาจะต้องแบบว่าแม่ส่งไปเรียนแบบ รู้สึกว่าอยากอยู่บ้านอะไรเงี้ยก็ร้องไห้
แอดมิทโรงพยาบาลครั้งแรกจำได้ไหมครับ
admit โรงพยาบาลครั้งแรกเท่าที่จำได้เนี่ยไม่ถึงขั้นไม่แน่ใจว่า admit หรือเปล่าแต่ว่ารู้สึกว่าน่าจะเกือบแต่เป็นเหตุการณ์ตอนเด็กที่จำได้ก็คือแล้วก็ได้แผลอันนี้มาคือเหมือนกับว่าลิฟต์ใช่ไหมครับคือวันนั้นเราไปเยี่ยมพี่สาวที่นอนอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วเขาแบบเหมือนป่วยแล้วทีนี้เราก็แบบด้วยความที่เราเป็นเด็กอะเราก็แบบว่าอยากจะลองนู่นลองนี่ลองนั่นแล้วก็ขากลับบ้านแล้วกำลังไปกดลิฟต์มันเป็นแบบลิฟต์อะมันจะเป็นแง่งอย่างนี้ใช่ไหมเป็นแง่งสามเหลี่ยมอะแล้วทีนี้เราก็กดพลาดตัวเราเล็กอะตัวเราก็โดดกดไม่ถึงลิฟต์อะฟึบแล้วเราก็กดอึ๊บ โบ๊ะแล้วก็คือหัวกระแทกแง่งนั้นปัก แล้วก็เงยหน้าขึ้นมาก็คือแบบเลือดอาบมาอย่างเงี้ย แม่ก็เลยแบบตกใจ แล้วก็เลยแบบรีบพาไปเย็บแผลคือโชคดีมากว่าตอนนั้นอยู่โรงพยาบาลก็ไปเย็บแผล ทีนี้ก็คือมีพยาบาลแบบว่าเป็นพยาบาลตัวใหญ่ๆเลยมา 3-4 คนจับแขนจับขาเอาไว้อะแล้วเพื่อไม่ให้อบดิ้นเพราะว่าตอนนั้นมันเจ็บมากมันแบบเอาเข็มฉีดยามันต้องฉีดยาชาไปที่แผลแล้วค่อยๆค่อยเย็บอะแล้วทีนี้คือผมอะดิ้นดิ้นดิ้นเลยจนถีบเขากระเด็นหมดเลยแล้วสุดท้ายพอผมเหนื่อยปุ๊บผมก็นอนให้หมอเย็บเฉย
มีแฟนครั้งแรก
ๆมีแฟนครั้งแรกเหรอครับน่าจะม.6 18คือถ้าถามว่าเคยคุยกับผู้หญิงอ่ะก็คุยนะแต่เอาจริงๆแล้วอ่ะมีแฟนคนแรกเลยน่าจะประมาณ18
และสุดท้ายอกหักครั้งแรกค่ะ
อกหักครั้งแรกก็ตอน18นี่แหละครับคนนั้นเลยครับผม เหมือนในซีนเลยก็คือแบบว่าอยู่ดีๆเขาก็บอกเลิกเราใช่ไหมเราก็แบบงงๆอ่ะเว้ยว่าเราทำอะไรผิดเราทำดีกับเขามาทุกอย่างไงนะอย่างเงี้ยแล้ววันนั้นจะเรียนพิเศษพอดีกำลังจะเดินไปเรียนจากคือลง MRT หัวลำโพงใช่ไหมครับแล้วทีนี้ก็คือไปเรียนที่ดาวองอะไรเงี้ยแล้วก็คืออยู่ดีฝนตกเว้ยผมเลยแบบไม่รู้จะทำไงช่างแม่งอ่ะเดินตากฝนไปเลยเดินตากฝนในวันที่อกหักอ่ะคิดดูถ้าเป็นตอนนี้ก็คงเรียกแท็กซี่เถอะ <laughs> ครับผมแล้วก็ฝากโอบกับเพื่อนๆอีก2คนด้วยนะครับในคอลัมน์ของ MintTalk นะครับผมแล้วก็ตอนนี้มีผลงานอยู่ก็อันแรกก็คือบาร์ลับไม่มีในโลกนะครับ Black Out ครับผมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องนี้นะครับแปลรักฉันด้วยใจเธอ part 2นะครับฝากติดตามด้วยนะครับผมครับ